อัฏฐครั้งนั้นมนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายสังวิทยิตวาตระเตรียมแล้ว รติฐานะที่ว่าฐานะจังกัมมนะปันนะสาลังซึ่งที่เป็นที่พักในกลางคืนและที่เป็นที่พักในกลางวันและที่เป็นที่จงกรมและบรรณศาลา เนสังภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอุตสาหปตาพูดถึงแล้วซึ่งความอุตสาหะว่า ไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายอุปัตถไหยามะพึงบำรุงอัจฉะในวันนี้ขึ้นบาลีว่าอุปัตถไหยามะเข้ามาเป็นกริยาคุมภาคนะครับ ไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายอุปัตถไหยามะพึงบำรุงสเวในวันพรุ่งอิติดังนี้อากังสุได้กระทำแล้วอุปฐานังซึ่งการบำรุง วัดสูปนายิกาทิวเส ในวันคือดิถีอันเป็นที่น้อมเข้าไปใกล้ซึ่งการฝน เถรานว่าพระเถระทั้งหลายกริงสุกระทำแล้วกติกะวัตตังซึ่งกติกาวัดว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายกรรมฐานนางอันว่ากรรมฐานอัมเหหิอันเราทั้งหลายขยิตังเรียนเอาแล้วสันติเกในสำนักทระมานกะพุทธศะของพระพุทธเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ปณะก็ อามเหหิอันเราทั้งหลาย อัญญตระเว้นปฏิปัติสัมปทายะจากการถึงพร้อมแห่งการปฏิบัติณโขสักกาไม่อาจแลพุทเทอาราเทตุงเพื่ออันทรงยังพระพุทธเจ้าทั้งหลายให้ทรงยินดี สักกาเป็นประโยคภาววาจกนะครับ ตัดบทเป็นอัมอัมหากังบวกจะจะอหนึ่ง อปายะทวารานิอันว่าประตูแห่งอบายทั้งหลาย อัมหากัง วิวตานิเอวะรวบด้วยเอวะศัพท์นะครับ เป็นของเปิดแล้วเพื่อเราทั้งหลายนั่นเทียวโหนติย่อมเป็นตัดสมาเพราะเหตุนั้น มาอย่างนั้นว่าเราทั้งหลายทเวสองณภวิสสามะจักไม่มีเอกัฏฐานีในที่เดียวกัน เสสกาเลในการอันเหลืออัญญตระเว้นปาโตภิกขาจาระเวลายะจะ แต่เวลาเป็นที่เที่ยวไปเพื่อภิกษาในเวลาเช้าด้วย สายังเถรุปฐานะเวลายะจะแต่เวลาเป็นที่บำรุงซึ่งพระเถระในเวลาเย็นด้วย อผาสุกังอันว่าความไม่ผาสุกภวิสติจักมียัสสะภิกขุโนแก่ภิกษุใด คันติยาครั้นเมื่อระฆังเตนะภิกขุนาอันภิกษุนั้นปหตายะเคาะแล้ว เมื่ออย่างว่าเราทั้งหลายกันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักตัสสะภิกขุสะของภิกษุนั้นกริสามะจักกระทำเภสัชชังซึ่งยา มาอย่างนั้นว่าเราทั้งหลายอัปปมัตตา ไม่ประมาทแล้ว อนุยุญชิตสามะจักตามประกอบกรรมฐานังซึ่งกรรมฐานรัตติภาเควาในส่วนแห่งราตรีหรือ ทิวสะภาเควาหรือว่าในส่วนแห่งวันอัญญสมิงอื่นอิโตกาลโตแต่การนี้อิติดังนี้ เตสุภิกขุสุครั้นเมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกัตตวากระทำแล้วกติกังซึ่งกติกาวิหารันเตสุอยู่อยู่เอวังอย่างนี้ ทุกตะปุริโสอันว่าบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากเอโกคนหนึ่ง ทีตารางอุปนิสสายะชีวันโต เมื่อเข้าไปอาศัยซึ่งธิดาเป็นอยู่ ตัวอุปนิสสายะให้แปลเป็นสมานกาลกริยาในชีวันโต นะครับแปลไม่ต้องออกสำเนียงว่าแล้วนะครับ ทุพพิกเข ครั้นเมื่อภิกษาอันบุคคลหาได้โดยยากหรือว่าครั้นเมื่อทุพพิกภัย อุปปันเนเกิดขึ้นแล้วตัสมิงฐาเนในที่นั้นอปรังทีตรังนิสายะชีวิตุกาโมเป็นผู้ ใคร่เพื่ออันอาศัยซึ่งธิดาอื่นเป็นอยู่หุตวาเป็นนิสายะก็ไม่ออกคำว่าแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ปฏิปัจจิดำเนินไปแล้วมัคคังสู่หนทางเถราปิแม้นว่าพระเถระทั้งหลายจริตวาเที่ยวไปแล้วคาเมในบ้านบินดายะเพื่อก้อนข้าว อาคัจฉันตามาอยู่วัสนัฏฐานางสู่ที่เป็นที่อยู่นหาตวาอาบแล้วนทิยาในแม่น้ำเอกิสาสายหนึ่งอันตรามัคเคในระหว่างหนทาง นิสีทิตวานั่งแล้ววาลิกาปุริเน ที่หาดแห่งทราย กะริงสุกระทำแล้วภัตตกิจจังซึ่งกิจด้วยพัดหรือว่าบนเนินแห่งหาดทรายนะครับ ตัสมิงคเนในขณะนั้นโสปุริโสนว่าบุรุษนั้นปัตตวาถึงแล้วตังฐานังซึ่งที่นั้นอัฏฐาสิได้ยืนอยู่แล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง อาถาครั้งนั้นเถรานว่าพระเถระทั้งหลายผุดฉิงสุถามแล้ว นางปุริสังซึ่งบุรุษนั้นว่าตะวังว่าท่านคัจสิจะไปกหังฐาเนนะที่ไหนอิติดังนี้ โสปุริโสนว่าบุรุษนั้นอาโรเจสิบอกแล้วตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั้น เถราอันว่าพระเถระทั้งหลายการุญยัง ยังความเป็นแห่งความกรุณา อุปาเทตวาให้เกิดขึ้นแล้ว ตัสมิงปุริเส ในบุรุษนั้น วัตวากล่าวแล้วว่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสกตวากันว่าท่านฉาโตเป็นผู้หิวแล้วอติวิยะเกินเปรียบอสิย่อมเป็น ตัดบวกเป็นฉาโตบวกอสินะครับ ตวากันว่าท่านคัจฉะจงไปอาหาระจงนำมาปันนังซึ่งใบไม้ ไม่อย่างกันว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักให้ภัตตะบินดังซึ่งก้อนแห่งภัต เอกังเอกังก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งเตแก่ท่านอิติดังนี้ ปันเนครั้นเมื่อใบไม้เตนะภูริเสนะอันบุรุษนั้นอาหเตนำมาแล้ว สันเนหิตวาเคล้าแล้วสูปะพยัญชเนหิด้วยแกงและกับทั้งหลายอัตนาอัตนาพุญชนะนิยาเมนะเอวะ โดยทำนองแห่งการฉันด้วยตนนั่นเทียวอะทังสุได้ให้แล้วบินดัง ซึ่งก้อนข้าวเอกังเอวะก้อนหนึ่งนั่นเทียวกีระได้ยินว่า ทานังนั้นว่าการให้เอตังเอวะนั่นนั่นเทียววัดตังเป็นธรรมเนียมโหติย่อมเป็นหรือว่าเป็นวัดนะครับ พัดตังนั้นว่าพัดโถกลางวาหน่อยหนึ่งหรือพระหุงวา หรือว่ามาก ภิกขุนาอันภิกษุททะมาเนนะผู้เมื่อให้พัดตังซึ่งพัด ปุคลสะแก่บุคคลอาคตาสะผู้มาแล้วโภชนะกาเลในการเป็นที่ฉันอทัตตวาไม่ให้แล้วอัคคพัตตังซึ่งพัดอันเลิศ ทาตพังพึงให้ อัตนาพุญชนะนิยาเมนะเอวะตามทำนองแห่งการฉันด้วยตนนั่นเทียวตัสมาเพราะเหตุนั้นเตปิภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายแม้เหล่านั้น อะทางสู่ได้ให้แล้วตาถาเหมือนอย่างนั้นโสปุริโสนว่าบุรุษนั้นกตะภัตตกิจโจ ผู้มีกิจด้วยภัตอันกระทำแล้ววันทิตวาไหว้แล้วเถเรซึ่งพระเถระทั้งหลายปุจิถามแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อายานว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายเกณจีอันใครใครนิมันติตานิมนต์แล้วกิงหรือ อิติดังนี้เตภิกขูอันว่าภิกษุหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสกนิมันตนังอันว่าการนิมนต์นัตถิยังไม่มี มนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายเทนติย่อมถวายอาหารังซึ่งอาหารเอวะรูปังเอวะมีอย่างนี้เป็นรูปนั้นเทียวเทวสิกังทุกๆวันอิติดังนี้ โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้น จินเตสิคิดแล้วว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายอุทธายะลุกขึ้นแล้ว สมุทฐายะลุกขึ้นแล้วนิจจกาลังตลอดกาลหนึ่งนิดกรณตาปิแม้กระทำอยู่กัมมังซึ่งการงาน นะสโกมะย่อมไม่อาจลัดตุงเพื่ออันได้อาหารังซึ่งอาหารเอวรูปัง มีอย่างนี้เป็นรูปกิงปะโยชนังอันว่าประโยชน์อะไรเมของเราคเตนะด้วยการไป อัญญถฐาเนในที่อื่น ถปัจจัยคือคเตนะตัวนี้ใช้เป็นนามนะครับเช่นพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้า แทนที่จะแปลว่ารู้แล้วนะครับ อาหังอันว่ากระผมชีวิตสามิจักเป็นอยู่สันติเกในสำนักอิเมสังภิกขูนางเอวะของภิกษุทั้งหลายเหล่านี้นั่นเทียว อิติดังนี้ตัดบทเป็นอิเมสังบวกเอวะนะครับ อาถะครั้งนั้นโสปุริโสนว่าบุรุษนั้นอาหะกล่าวแล้วเนภิกขู กะภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่าอาหังว่ากระผมกัตวากระทำแล้ววัตตปฏิวัตตังซึ่งวัดและวัดตอบอิจฉามิย่อมปรารถนาวสิตุงเพื่ออันอยู่ สันติเกในสำนักอายานังของพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายอิติดังนี้ เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสกสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นคันตวาไปแล้ววัสนัฏฐานังสู่ที่เป็นที่อยู่เตสังภิกขูนางของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นสัตทิงกับเตหิภิกขูหิด้วยภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกโรนโตกระทำอยู่วัตตปฏิวัตตังซึ่งวัดและวัดตอบสาธุกังให้ดีภิกขูยังภิกษุทั้งหลายอาราเทตวาให้ยินดีแล้วอติวิยะเกินเปรียบ ทัตตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่อนเห็นตีตรังซึ่งธิดาทเวมาสัจเยนะโดยอันล่วงไปแห่งเดือนสองหุตวาเป็น ผ่านไปสองเดือนนะครับ จินเตตวาคิดแล้วว่าขึ้นหลังคมิสามินี่นะครับสเจถ้าว่าอาหารว่าเราอาปุจิตสามิจักอำลาไอเยซึ่งพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายไซ ไอยานว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายณวิสัชเชตสันติจักไม่ปล่อยมาซึ่งเรา อาหังนั้นว่าเราอนาปุจฉาวะไม่อำลาแล้วเทียวคมิสามิจักไปอิติดังนี้อนาปุจฉาตัวนี้มาจากตะวาปัจจัย นะครับจึงต้องแปลว่าแล้วนะครับ อนาจิกิตวาวะไม่บอกแล้วเทียว เตสังภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนิคมิออกไปแล้ว ตัดบทเป็นกิระบวกอัสสะนะครับกิระได้ยินว่า โส ทุกขตะปุริโสอันว่าบุรุษผู้ถึงแล้วซึ่งยากนั้นขึ้นมานะครับอนาโรเจตวาไม่บอกแล้ว ภิกขูนาง แก่ภิกษุทั้งหลายปักกามิหลีกไปแล้วยังใด ท่านเรียกยังตัวนี้ว่าเป็นกิริยาปรามาสคือเวลาแปลนะครับไม่ต้องโยกนามนามอะไรเข้ามาแล้วแปลเป็นตัวสุดท้ายของประโยคนะครับ ต่อมาในประโยคตะก็คือตรงเอตกังเอวะ โอลาริกังคลิตังก็ให้ขึ้น ทำตัวให้ มารับกับประโยคยังกิริยาปรามาสนะครับ โดยเพิ่มบาลีว่า ตัง เอตกังเอวะ ภิกขูนังอานาโรเจตวาปักกมนัง เอาปักกามิตัวนี้นะครับ มาประกอบเป็นยุปัจจัยในนามกิจ อันว่าอันไม่บอกแก่ภิกษุทั้งหลาย หลีกไป อันมีประมาณเท่านี้ นั้นนั่นเทียว คาลิตังเป็นความพลั้งพลาด โอลาริกัง อันโอลาน อัสสะปุริสสะของบุรุษนั้นอโหสิได้เป็นแล้วปณะก็ อะตวีอันว่าดงเอกาแห่งหนึ่งอัตถิมีอยู่คมนะมะเค ในหนทางเป็นที่ไปตัสสะปุริสสะของบุรุษนั้น ต่อไปก็เป็นประโยคที่น่าสนใจตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะแปลเป็น ประโยคแทรกก็ได้ว่านะครับ โจรานังเมื่อโจรทั้งหลายปัญจสตานัง มีร้อยห้าเป็นประมาณ กัตวากระทำแล้วอาญาจนัง ซึ่งการบวงสรวงเทวตายะต่อเทวดา อิติว่า โยบุคโลนว่าบุคคลใด ปวิสิสติจะเข้าไป อะตวิงสู่ดง อิมังนี้ ไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายตังบุคลังยังบุคคลนั้นมาเรตวาให้ตายแล้วกริสามะจะกระทำภลิกรรมมังซึ่งภลีกรรมตุยหังแก่ท่าน มังสะโลหิเตนะด้วยเนื้อและเลือด ตัสสะปุริสสะเอวะของบุรุษนั้นนั่นเทียว อิติดังนี้ ตัทธะ อะตวิยัง ในดงนั้น โสทิวโสอันว่าวันนั้นทิวโสเป็นวัน สัตตโม ที่เจ็ด โหติย่อมเป็น นะครับ หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่า โสทิวโสอันว่าวันนั้น ทิวโสเป็นวันสัตตโมที่เจ็ด โจรานังแห่งโจรทั้งหลายปัญจสตานังมีร้อยห้าเป็นประมาณ เทวตายะอายาจนังกัตตวาวสันตานังผู้กระทำแล้วซึ่งการบวงสรวงต่อเทวดาว่า อันว่าบุคคลใดจะเข้าไปสู่ดงนี้อันว่าเราทั้งหลายยังบุคคลนั้นให้ตายแล้วจะกระทำซึ่งพลีกรรมแก่ท่านด้วยเนื้อและเลือด ของบุคคลนั้นนั่นเทียว ดังนี้ ย่อมมีในดงนั้น นะครับ ทิวโสตัวนี้ให้แปลว่าเป็นวันนะครับขึ้นโสทิวโสเข้ามา ตัสมาเพราะเหตุนั้น สัตตเมทิวเสในวันที่เจ็ด โจระเชตโกอ่านว่าโจรผู้เจริญที่สุดอารุยหะขึ้นแล้วรุกขังสู่ต้นไม้ โอโลเกนโตแลดูอยู่มนุษย์เสซึ่งมนุษย์ทั้งหลายที่สวาเห็นแล้วตังปุริสังซึ่งบุรุษนั้นอาฆาตฉันตังผู้มาอยู่ อาทาสีได้ให้แล้วสัญญังซึ่งสัญญาณโจรานังแก่โจรทั้งหลาย เตโจราอ่านว่าโจรทั้งหลายเหล่านั้นยัตตวารู้แล้ว ตัสสะภูริสสะอัตวีมัชชังปวิทธภาวังซึ่งความที่แห่ง บุรุษนั้นเป็นผู้เข้าไปแล้วสู่ท่ามกลางแห่งดงปวิทธะคือศัพท์ที่เป็นตะปัจจัยเข้ากับภาวะศัพท์ให้แปลว่าความที่แห่ง ครับเป็น ปริคิปิตวาล้อมแล้วคานิตวาจับแล้วตังปุริสังซึ่งบุรุษนั้น กัตวากระทำแล้วพันธนัง ซึ่งการผูกคาลหัง อันมั่นคง นิมมะเทตวา สีแล้วอักคิงซึ่งไฟอรณีสหิเตนะด้วยไม้อันเป็นไปกับด้วยประโยชน์เกื้อกูลแก่ไม้สีไฟ สังกัดทิตวา คร่ามาแล้วทารูนิซึ่งฟืนทั้งหลาย กัตวากระทำแล้วอัคคิขันธังซึ่งกองแห่งไฟมหันตังอันใหญ่ ตัดจริงสุถากแล้วสูลานิซึ่งเหลาทั้งหลายโสปุริสวนว่าบุรุษนั้นทิศวาเห็นแล้วตังกิริยังซึ่งกิริยานั้นเตสังโจรานัง ของโจรทั้งหลายเหล่านั้น ปุชิถามแล้วว่า สามิข้าแต่นาย สูกระมิคาทโย อันว่าสัตว์ทั้งหลายมีสุกรและเนื้อเป็นต้น นะเอวะทิสันติย่อมไม่ปรากฏนั่นเทียวอิมัสมิงฐาเนในที่นี้ นี่คือทิสันตินะครับ ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายกโรธะย่อมกระทำ อิมัง ปหารณวัตถุงซึ่งวัตถุเป็นเครื่องประหารนี้ กิงกรณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ เตโจรานว่าโจรทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่าไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายต่างยังท่านมาได้ตวาให้ตายแล้วกริสามะจักกระทำผลิกัมมัง ซึ่งพลีกามเทวตายะต่อเทวดามังสะโลยเตนะด้วยเนื้อและเลือดตวะของท่านอิติดังนี้ โสปุริโสอ่านว่าบุรุษนั้นมรณะพยตัดชิโต ผู้อันภัยแต่ความตายคุกคามแล้วอจินเตตวาไม่คิดถึงแล้วตังอุปการังซึ่งอุปการะนั้นภิกขุนางของภิกษุทั้งหลาย รักขมาโนรักษาอยู่ ชีวิตังซึ่งชีวิตอัตโนของตนเกวลังอย่างเดียวเอวะนั่นเทียว อาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ว่าสามีข้าแต่นายอาหังนั้นว่ากระผม วิคาสาโทเป็นบุคคลผู้เคี้ยวกินซึ่งของอันเป็นเดนพุนชิตวา บริโภคแล้วอุจชิตถภัตตัง ซึ่งภัตอันเป็นเดน วัตถิโตเป็นผู้เติบโตแล้วอัมหิย่อมเป็น หรือจะแปลว่าเติบโตแล้วเฉยๆก็ได้นะครับ วิคาสาโทนามะชื่ออันว่าบุคคลผู้เคี้ยวกินซึ่งของอันเป็นเดนกาละกันนิโกเป็นคนกาลกินีโหติย่อมเป็นปณะแต่ว่าไอยาอันว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย นิกมิตวาออกไปแล้ว ยะโต ตะโต กุละโต จากตระกูลนั้นใด ปัปปจิตาปิแม้บวชแล้วขัตติยาวะ เป็นกษัตริย์เทียวโหนติย่อมเป็น ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเอกัตติงสะสามสิบเอ็ดวสันติย่อมอยู่ อสุกัฏฐานีในที่โน้น ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายเตภิกขุยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นมาได้ตวาให้ ให้ตายแล้วกโรธะจงกระทำกรรมังซึ่งการงาน เทวตาว่าเทวดาตุสิตติจากกินดีโวต่อท่านทั้งหลายอติวิยะเกินเปรียบอิติดังนี้โจรานว่าโจรทั้งหลายสุตวาฟังแล้วตังวัจนังซึ่งคำนั้น จินเตตวาคิดแล้วว่าเอสะคือเอโสนะครับเอโสปุริโสอันว่าบุรุษนั่นวัฏติย่อมกล่าวภัตตกังซึ่งคำอันเจริญ กิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไรกาลกันนิกาด้วยคนกาลกินีอิมินานี้ เมื่ออย่างอันว่าเราทั้งหลายขัตติเยยังกษัตริย์ทั้งหลายมาได้ตวาให้ตายแล้วกริสามะจักกระทำผลิกรรมังซึ่งพลีกรรมอิติดังนี้ วัตวากล่าวแล้วว่าขึ้นมานะครับตวางันว่าท่านเอหิจงมาตวางันว่าท่านทัสเสหิจงแสดงวัสนัฏฐานังซึ่งที่เป็นที่อยู่เนสังภิกขุนังของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้ กัตวากระทำแล้วตังปุริสังเอวะซึ่งบุรุษนั้นนั่นเทียวมัคคะเทสกัง ให้เป็นผู้แสดงซึ่งหนทาง คันตวาไปแล้วตังฐานังสู่ที่นั้นอทิตวาไม่เห็นแล้ว ภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายวิหารมัชเชในท่ามกลางแห่งวิหารปุจฉิงสุถามแล้วตังปุริสังซึ่งบุรุษนั้นว่า ภิกขุอ่านว่าภิกษุทั้งหลาย วสันติย่อมอยู่กะหังณที่ไหนอิติดังนี้ขึ้นวสันติเข้ามาเป็นกริยาคุมภาคของภิกขุนะครับ